ศรษฐกิจในสมัยสุโขทัย โดยประชาชนส่วนใหญ่ก็จะมีการทำการเกษตรแบบเลี้ยงตนเอง พึ่งพาธรรมชาติ และมีระบบการค้าเสรี ดังที่ปรากฏในจารึกของพ่อขุนรามคำแหง โดยสินค้าส่งออกที่สำคัญของสุโขทัยก็คือ เครื่องถ้วยชามสังคโลก ซึ่งจะมีเตาที่ใช้เผาเรียกว่าเตาทุเรียน และมีตลาดค้าขายที่ชื่อว่าตลาดสปาน ต่อไปเป็นเรื่องการต่างประเทศในสมัยสุโขทัย มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง โดยการต่างประเทศของสุโขทัยนั้น โดยเริ่มที่ความสัมพันธ์กับอาณาจักรล้านนา โดยเริ่มต้นจะเป็นการผูกมิตรมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงเพื่อป้องกันการรุกรานจากมองโก ซึ่งสมัยนั้นก็มีกุบไลข่านที่ได้เข้ามาปกครองจีน มีการตั้งราชวงศ์หยวนเกิดขึ้น ต่อไปเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับศรีลังกา ก็จะได้รับอิทธิพลทางด้านพระพุทธศาสนาและศิลปกรรมเข้ามา ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ ต่อมาในเรื่องความสัมพันธ์กับจีน ก็จะมีการติดต่อค้าขายและเรียนรู้การทำการค้า โดยจะมีเรื่องการเดินทะเล การทำเครื่องสังคโลก และในสมัยราชวงศ์หยวนนั้นก็จะมีการส่งเครื่องบรรณาการไปที่จีนเพื่อลดปัญหาสงคราม ในด้านของศาสนาศิลปวัฒนธรรมของสมัยอาณาจักรสุโขทัยนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกัน โดยศาสนาในสมัยสุโขทัยก็จะมีความเชื่อเรื่องวิญญาณไสยศาสตร์ มีความเชื่อเรื่องศาสนาพราหมณ์ฮินดู และมีพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์เข้ามาในช่วงสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โดยศิลปะสมัยสุโขทัยก็จะมีตัวอย่างอย่างเช่น พระพุทธรูปก็จะเน้นในเรื่องของความอ่อนช้อยและงดงาม ปางเด่นๆก็อย่างเช่นปางลีลา เจดีย์จะเป็นทรงพุ่มข้าวบิน จะมีลักษณะเป็นทรงของดอกบัวตูม และเจดีย์ที่เป็นทรงระฆังคว่ำจะได้รับอิทธิพลมาจากศรีลังกา หรือในแบบที่เรียกว่าเป็นทรงลังกานั่นเอง ต่อมาเป็นเรื่องของการประดิษฐ์ตัวอักษรไทย หรือที่เรียกว่าลายสือไทย เป็นการประดิษฐ์ขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมื่อปีพุทธศักราช 1826 ซึ่งเราจะเห็นหลักฐานได้จากหลักศิลาจารึกของไทยนั่นเอง เมื่อมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ต้องมีดับไป เราจะมาดูสาเหตุการเสื่อมอำนาจของสุโขทัยกันว่าเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง โดยปัจจัยแรกเลยคือ ผู้นำไม่เข้มแข็ง ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของอาณาจักรอยุธยาได้ 2. เกิดการแย่งชิงอำนาจกันในหมู่ราชวงศ์ 3. การถูกตัดเส้นทางการค้า เพราะอยุธยานั้นมีการค้าที่สะดวกกว่า โดยกษัตริย์องค์สุดท้ายของสุโขทัยนั้นก็คือพระมหาธรรมราชาที่ 4 หรือบรมปาล ผู้ปกครองในฐานะรัฐอิสระองค์สุดท้าย ซึ่งสุโขทัยนั้นถูกรวมเข้ากับอยุธยาราวปีพุทธศักราช 2006 สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถถือได้ว่าเป็นการสิ้นสุดของอาณาจักรสุโขทัยนับตั้งแต่นั้น